มีสมาชิกเพจคนหนึ่งเคยหลังไมค์มาหาผมเลยนะ message มาบอกว่าถ้าเขามีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องคนตาบอดอ่ะให้อัปเดตเสมอนะ เพราะว่ารู้สึกว่าลูกลูกของเขาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะผมก็เลยไม่ลืมนะฮะว่ายังมีคนที่รอฟังคอนเทนต์ประมาณนี้อยู่นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับผมต้องเท้าความกลับไปก่อนว่าเมื่อเดือนมกราปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้ว มีการฝังชิป บี ซี ไอ เนี่ยลงไปในมนุษย์จริงๆ และใช้งานได้จริงๆนะครับ คนไข้ในอเมริกาเรียกว่า patient นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมันมันก็ไม่ได้แปลว่าคนไข้หรอก มันแปลว่าผู้ที่ได้รับการรักษาในในการฝังชิป บี ซี ไอ คนแรกนะครับ ก็คือคุณโนแลน อาร์เบิร์ตนะครับผม คนนี้เนี่ยเขามีความพิการตั้งแต่หัวไหล่ลงไปจนถึงข้างล่างเลยนะครับผม ก็คือตัวเส้นประสาทในการเชื่อมต่อการเคลื่อนไหวเนี่ยพังตั้งแต่หัวไหล่จนไปถึงข้างล่างเลย ก็เลยเป็นผู้สมัครที่สมัครเข้าไปในบริษัท Neuralink เพื่อจะขอทำการฝังชิปในสมอง แล้วก็จากนั้นก็เอาไว้ใช้สำหรับควบคุมมือถือหรืออะไรต่างๆ และอนาคตเนี่ยก็อาจจะพัฒนาไปถึงควบคุมแขนขาคนไกลด้วยเลยนะครับผม โดย Neuralink ได้ทำการฝังชิปลงไปแล้วก็ทำการผ่าตัดเรียบร้อยในเดือนมกราที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะสามารถควบคุมมือถือหรือควบคุมคอมพิวเตอร์ โดยที่เราเห็นกันในวิดีโอนี้นะครับว่าจะมีการเล่นเกมสตรีมมิ่งด้วยนะ เขาบอกว่าด้วยว่าว่าตั้งแต่เขาใส่ชิป บี ซี ไอ ลงไปอ่ะเขารู้สึกว่าเขาสามารถเล่นเกมได้ได้ดีกว่าคนที่มีแขนมีขาเลย เพราะว่าตัวชิปมันยิงขึ้นคลื่นไฟฟ้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือเลยเรียบร้อยเลยนะครับผม ผมคงไม่ขอเจาะลึกอะไรมากฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ เราสามารถไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ว่ามันทำงานยังไง แต่ผมขอเจาะลึกสเปคนิดนึงแล้วกันก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ Neuralink ที่ที่บริษัท Neuralink มาใส่ที่สมองของคุณโนแลนน่ะมันน่าเป็นชิปรุ่นแรกเลย จะเป็นชิปที่มีการต่อสายนะครับ จะเห็นว่ามีการต่อสายออกมาจากตัว บี ซี ไอ เนี่ยออกมาเพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ โดยที่เขามี report ออกมาว่ามันมีข้อเสียนะ แล้วก็จะมาพัฒนากับชิปรุ่นที่สองนะครับ เรามาเจาะลึกสเปคชิปรุ่นแรกกันก่อนนะครับ ชิปรุ่นแรกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันจะหน้าตาเหมือนกับเหรียญเนี่ยแหละ เหรียญเหรียญนึงเนี่ย แล้วมันจะมี thread ทั้งหมด ก็คือ thread เนี่ยก็จะเป็นเส้นใยนะครับ ตัวเส้นใยต่างๆเนี่ยมันจะมี หนึ่งพันยี่สิบสี่ อิเล็กโทรดอยู่ในนั้นนะครับ เจาะลึกสเปคตรงนี้เลยนะ ขึ้นมาเป็นตัวเลขเลยนะครับ ตัวชิปตัวเนี้ยมีเส้นใยทั้งหมด หกสิบสี่ thread นะครับ ก็คือเส้น หกสิบสี่ เส้นใยเนาะ มีอิเล็กโทรดทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสี่ อิเล็กโทรด ก็เท่ากับว่าหนึ่ง thread เนี่ยมันจะสามารถมีอิเล็กมันจะมีการยิงคลื่นไฟฟ้าได้ทั้งหมด สิบหก อิเล็กโทรดต่อหนึ่ง thread ก็ต่อหนึ่งเส้นใยนะครับผม โดยที่ว่าชิปเซตรุ่นแรกเนี่ยจะฝังลึกลงไปในเนื้อของสมองเนี่ยประมาณ สามถึงห้า มิลลิเมตร ก็คือมิลลิเมตรอ่ะ สามถึงห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งมันก็มีข้อเสีย เขาบอกว่าเขาค้นพบว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ electrode bearing thread เนี่ย มันมันหลุด <laughs> มันหลุดออก ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ฝังลงไปเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันหลุดออก โดยที่พอมันหลุดออกแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่อยากจะไปแก้ไขทางฮาร์ดแวร์ เพราะว่ามันมีการผ่ามันจะต้องเปิดสมองผ่าตัดลงไป เขาเลยใช้ ซอฟต์แวร์ในการเขียนอัลกอริทึม bypass เส้นที่มันหลุด แล้วก็ทำการใช้งานเส้นที่มันมียังยังยังเชื่อมต่ออยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บริษัท Neuralink ได้เรียนรู้จากคนไข้คนแรกนะครับ คนไข้คนแรกไม่มี side effect อะไรนะเขาบอกว่าไม่มี side effect อะไร สามารถใช้ใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิม แต่ดีกว่าเดิมตรงที่ว่าสามารถควบคุมมือถือหรือ MacBook ได้ แต่ก็มีเรื่องไอ้เส้นใยหลุดนี่แหละที่เขาวางแผนแล้วว่าเดี๋ยวจะแก้ไขในเวอร์ชันที่สองนะครับผม Neuralink รุ่นที่ สอง อาจจะต้องเรียกว่ารุ่นที่สองแหละ จริงๆ มันก็ไม่ได้เรียกว่ารุ่นที่ สอง นะบริษัทเขาไม่เรียกอย่างนั้น แต่รหัสที่เรียกว่า เอ็น หนึ่ง Brain Implant นะครับผมเขาเรียกว่า เอ็น วัน Brain Implant เอ็น วัน เนี่ยจะมาแทนที่ชิปรุ่นแรกที่ได้ทำการทดลองในมนุษย์ไปนะครับ โดยชิปตัวนี้เนี่ยจะมีสเปคเท่าเดิมเลยก็คือจะมี thread ก็คือเส้นใยเนี่ยทั้งหมด หกสิบสี่ thread เหมือนเดิม แล้วก็จะมีอิเล็กโทรดเนี่ย หนึ่งพันยี่สิบสี่ อิเล็กโทรดใน หกสิบสี่ thread ก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เส้นใยเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบหก อิเล็กโทรดนะครับ ส่วนเส้นใยเส้นหนึ่งอ่ะหนึ่ง thread นะ มันจะเส้นใยที่บางกว่าและเล็กกว่าเส้นผม ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ไอ้เครื่องจักรที่ robot arm ที่มีความแม่นยำมากกว่ามือคนในการที่จะยิง thread เข้าไปในสมองนะครับ แล้วคราวนี้เขาเรียนรู้มาจากความผิดพลาดของรุ่นที่แล้วว่าการที่เราจะฝังเส้นใยในสมองลงไปเนี่ยมันจะต้องลึกลึกมากกว่าเดิม เขาก็เลยวางแผนที่จะฝังเส้นใยลงไปเนี่ยประมาณ แปดมิลลิเมตร การจะต้องฝังเส้นใยให้มันลึกๆใช่ไหมถึง แปดมิลลิเมตรเนี่ยมากกว่าตัวที่แล้วที่อยู่ประมาณ สามถึงสี่มิลลิเมตรเองนะ เพราะว่าอีลอนเขาบอกให้จินตนาการง่ายๆนะ เรายืนอยู่ตรงหน้าประตูโรงงานแห่งหนึ่งเนาะแล้วเราอยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารภายในโรงงาน เราจะไม่ได้ยินอะไรเลย เพราะว่าการที่เราได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารมันเป็นแค่ข้อมูลข่าวสารที่อยู่ตรงหน้าประตูโรงงาน หรือกำแพงโรงงาน คนที่เขาคุยกันคนงานที่คุยกันในโรงงาน หรือกิจกรรมที่ทำในโรงงานเนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นหรือว่าเราจะไม่ได้ยินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปในโรงงาน เราจะได้ยินเราจะได้เห็นเราจะได้เห็น environment สิ่งแวดล้อมต่างๆ ในโรงงานเต็มไปหมด เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเราฝังลึกลงไป การส่งข้อมูลจากสมองมาสู่ตัว บี ซี ไอ ชิป บี ซี ไอ เนาะมันก็จะทำได้ลึกขึ้นทำได้หลายมิติมากขึ้น และทำได้เยอะขึ้นนะครับ อีลอนก็อธิบายง่ายๆเลยว่าเออก็เราก็จะทำการฝังลึกลงไป แต่การฝังลึกไม่ใช่ฝังแบบไม่มีpattern เป้าหมายเลยนะอ่ะขึ้นภาพขึ้นมาเลย เราจะเห็นได้ว่ามันจะเรียกว่า insert thread deeper นะ แล้วจะเห็นได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยการฝังในรุ่นแรกเนี่ยจะฝังแค่ประมาณ สามถึงสี่ และ ห้ามิลลิเมตรไม่เกิน ห้ามิลลิเมตรนะครับ พอรุ่นที่สองเนี่ยเขาจะแบ่งโดยที่เป็นว่าฝังแถวประมาณ สี่มิลลิเมตร สามสิบเปอร์เซ็นต์ฝังวันที่ ห้ามิลลิเมตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฝังที่ หกมิลลิเมตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และฝังที่ เจ็ดถึงแปดมิลลิเมตรอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์การฝังเนี่ยเราจะเห็นเป็นแผนภูมิฝั่งนี้เลย ก็จะเห็นเป็นสีสีๆนะครับผม ถ้าสีไหนที่มันมีความลึกนะฮะ มันมีความลึกก็จะเป็นอีก จะเป็นสีส้มนะฮะ เจ็ดสิบสองมิลลิเมตรอะไรอย่างเงี้ยฮะ เจ็ดจุดสองมิลลิเมตร หกจุดศูนย์มิลลิเมตร ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ สี่จุดศูนย์ นะครับ จะเห็นได้ว่าแต่มันใช้พื้นที่เล็กนิดเดียวของสมองนะ ไม่ได้แบบฝังทั่วสมองเลยนะฮะเขาฝังแค่โซนโซนเดียวที่มันเหมือนกับเขาเรียกว่าตรงโซนนั้นอะเล็กมาก คือเอาแค่ส่วนส่วนนิดเดียวของสมองที่มันสามารถยิงคลื่นไฟฟ้าออกมาได้แค่นั้นเอง ผมขอเพิ่มสเปคอีกนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับตัว เอ็น วัน Brain Implant นะครับ ผมไปเช็คดูว่ามันเป็นระบบ wireless ละ ถ้าเกิดเป็นระบบแรกเนี่ยคนไข้คนแรกเนี่ยของคุณโนแลนเนี่ยจะเป็นระบบที่แบบเชื่อมสายเนาะแล้วมันไม่มันไม่ practical อ่ะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอนาคตเราเกิดสมมุติว่าคนไข้เขาขยับตัวได้ หรือเขาจะใส่ robot arm หรือว่า leg อย่างเงี้ยนะฮะที่แบบเคลื่อนไหวได้เนี่ยถ้าเกิดเรามีสายเนี่ยมันมันมันจะมีปัญหามากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอาบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องติดสายไปด้วยเนาะเขาก็เลยคิดไปว่างั้นทำเป็นแบบไร้สายเลยแล้วกัน และอนาคตเนี่ยจะมี interface หน้าตาอย่างนี้เลยครับก็คือเราจะสามารถใช้งานได้มันเหมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยตอนเวลาแบตหมดก็เอาแปะแล้วก็มันก็ทำการชาร์จด้วยตัวมันเองอารมณ์เหมือนกับชาร์จ iWatch อะครับถ้าเกิดมองไม่เห็นภาพก็เหมือนกับการชาร์จแบบ magnetic charging อะก็แปะๆเข้าไปเลยนะครับแล้วก็การใช้งานในชิป บี ซี ไอ รุ่นนี้เนี่ยการเชื่อมต่อข้อมูลชิป บี ซี ไอ นะครับจะเชื่อมต่อกับมือถือโดยผ่านบลูทูธดังนั้นข้อมูลที่จะออกมาเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ขึ้นตามหน่วยตรงนี้เลยนะคือข้อมูลมันจะออกมาได้ไม่ได้ bandwidth มันไม่ได้ใหญ่มากไม่เหมือนกับ Wi-Fi เนาะเพราะข้อมูลบลูทูธมันมีความจำกัดของการส่งข้อมูลนะครับถ้าถามว่าชิป บี ซี ไอ ตัวนี้จะเอามาใช้ในการมองเห็นได้หรือยังตอบว่าไม่เลยนะฮะทำได้แค่ว่าควบคุมอุปกรณ์ต่างๆก่อนในช่วงแรกและช่วงถัดไปก็อาจจะมีการติดแขนกลแล้วก็ควบคุมแขนได้แต่ว่าอีลอนไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นอีลอนพูดแค่ว่าขอให้มันควบคุมทุกอย่างในหน้าจอก่อนและเขาตั้งเป้าว่าภายในปีนี้เนี่ยจะมีคนที่สองขึ้นมาแล้วนะคนที่สองเนี่ยจะทำการติดชิป บี ซี ไอ เอ็น หนึ่ง Brain ละแล้วก็ภายในปี สองพันยี่สิบหก อีลอนพูดเลยนะว่าภายในปี สองพันยี่สิบหก จะมีคนทั้งหมด หนึ่งพัน คน คือตอนเนี้ยมีคนสมัครเข้าไปเยอะมากคนผู้ป่วยที่แบบขยับแขนขยับขาไม่ได้อะสมัครเข้าไปมากกว่า หนึ่งพัน คนแต่อีลอนบอกว่าเฮ้ยภายในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเราจะกระจายอุปกรณ์ตัวเนี้ยไปให้ผู้ป่วยให้มากถึง หนึ่งพัน คนและเราก็จะเรียนรู้จากการที่เขาปล่อยคลื่นสมองกลับมาผู้ป่วยพวกนี้คือเป็นผู้ป่วยอัมพาตติดเตียงนะครับไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ดังนั้นเนี่ยการที่จะมีชิปพวกนี้ออกมาได้แล้วช่วยเหลือคนเนี่ยถือว่ามันก็ผมเป็นบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับก็คือว่าเขาพยายามจะช่วยเหลือคนอยู่นะครับแล้วก็อนาคตก็จะมาพัฒนาใช้เป็นแขนขากลอะไรอย่างเงี้ยให้ทำให้ผู้ป่วยที่อยู่นอนติดเตียงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมไม่ลืมหรอกนะครับว่าเราผมเคยสัญญากับคนอื่นคนหลายๆคนไว้ในคลิปถัดไปนะฮะโดยมีสมาชิกเพจคนนึงเคยหลังไมค์มาหาผมเลยนะ message มาบอกว่าถ้าเขามีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องคนตาบอดอ่ะให้อัปเดตเสมอนะเพราะว่ารู้สึกว่าลูกลูกของเขาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะผมก็เลยไม่ลืมนะฮะว่ายังมีคนที่รอฟังคอนเทนต์ประมาณนี้อยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเลยละกันข้อมูลเกี่ยวกับโปรเจกต์คนตาบอดเนาะก็คืออีลอนเนี่ยเขาพูดชื่อโปรเจกต์นั้นว่า Blindsight นะครับ Blind แปลว่าตาบอด Sight แปลว่าการมองเห็น Blindsight ไอ้โปรเจกต์นี้เนี่ยอีลอนบอกว่าได้ทำการทดลองกับลิงแล้วนะครับแล้วก็ได้ผลด้วยก็คือลิงสามารถมองเห็นได้โดยที่ปิดตาลิงนะแต่ว่าเชื่อมต่ออ่าชิป บี ซี ไอ เนี่ยออกมาข้างนอกแต่ข้อเสียคือมันไม่ได้ข้อเสียหรอกแต่ว่ามันมีปัญหาก็คือว่าการมองเห็นของลิงอ่ะที่รับรู้ประสาทข้อมูลอ่ะมันยังรับรู้ในในในพิกเซลที่มันแบบมันแย่มากๆอ่ะมันแทบจะเรียกได้ว่าพิกเซลของมันนี่เหมือนกับเกม Nintendo เลยอะสมัยก่อนที่แบบว่าเคยคุณเคยเล่นเกมแบบแปดบิตไหมที่แบบมองทุกอย่างแล้วมันเป็นพิกเซลเป็นพิกเซลใหญ่ๆอะตอนเนี้ยการมองเห็นอะมันรับรู้ได้เป็นแบบพิกเซลทำไม การรับรู้ถึงไม่สามารถละเอียดขึ้นมาได้ เพราะเรื่อง bandwidth นะครับ เพราะว่าการส่ง bandwidth จากชิป บี ซี ไอ มาที่คอมพิวเตอร์มันยังมีข้อจำกัดอยู่ และการฝัง thread ลงไปในสมองก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ thread ลงที่ฝังไปในสมองแค่ หกสิบสี่ thread เองนะครับมันคือเส้นใยมันน้อยมากๆ ถ้าเทียบกับเส้นใยในสมองที่ยิงคลื่นกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นล้านล้านครั้งต่อวินาทีเลยการที่เราจะมองเห็นภาพภาพหนึ่งที่แบบระดับนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมันจะต้องใช้ bandwidth เยอะมากอะเอาเอาง่ายๆครับดูวิดีโอเลยก็ได้วิดีโอถ้าเราจะวิ่งประมาณ สี่เค อะครับคือข้อมูลก็ต้องระดับแบบสองเมกถึงห้าถึงหกเมกอะภาพถึงจะไม่กระตุกใช่ไหมแล้วยิ่งไอ้ตรงนี้มันยิ่งเป็นการแบบเคลื่อนไหวอย่างนี้อีกอะมันก็มีการรับรู้ที่เพิ่มขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้น bandwidth มีปัญหาครับก็มันเป็นการส่งข้อมูลแบบบลูทูธออกมาเป็นแบบไร้สายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการส่งข้อมูลแบบบลูทูธชิปเซ็ต เอ็ม วัน อ่ะไม่ได้บอกสเปคว่าสามารถส่งข้อมูลออกมาได้เท่าไหร่แต่เรารู้ว่าไอ้ท่อที่ส่งข้อมูลออกมามันคือบลูทูธมันจะส่งได้แค่หนึ่งเมกะไบต์ per second เองที่หนึ่งเมกะไบต์ per second ภาพที่เห็นเนี่ยไม่น่าจะเกิน resolution ได้ถึงหกร้อยสี่สิบพิกเซลคูณสามร้อยยี่สิบพิกเซลคือต่ำมากความละเอียดนี่คือระดับ Nintendo เลยอะภาพที่เราเห็นอาจจะเป็นภาพแค่ square เล็กๆแค่นี้เองอะคือดังนั้นเนี่ยอีลอนยังมองว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดโปรเจกต์ Blindsight ออกมาให้ผู้คนได้ใช้นะครับจนกว่าเขาจะแก้ปัญหา bottleneck คอขวดได้ก็คือเรื่องการส่งข้อมูลจากชิป บี ซี ไอ ออกมาข้างนอกระดับต้องระดับกิกะบิตเลยละไม่ใช่เมกะบิตแล้วล่ะนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ติดตามแล้วกันอีลอนบอกว่าจะทำโปรเจกต์ Blindsight หลังจากโปรเจกต์ Telepathy จบนะครับโปรเจกต์ Telepathy ก็คือโปรเจกต์ปัจจุบันเนี่ยแหละคือการส่งข้อมูลสมองมาแล้วก็ควบคุมมือถือควบคุมคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแหละนะฮะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าอีลอนจะทำได้เมื่อไหร่นะครับเท่าที่ดูเนี่ยคืออีลอนก็ค่อนข้างจะจริงจังกับบริษัท Neuralink เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนา product ขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยเราต้องมาติดตามอย่างใกล้ชิดว่าปีหน้าก็คือปี สองพันยี่สิบห้า จะมีคนป่วยอีกกี่คนที่จะได้ทำการเข้ารับรักษาแล้วก็ทำการติดชิป บี ซี ไอ นะครับผม Bring Blink Drive จะเป็นคนที่ติดตามเรื่องราวเหล่านี้แหละแล้วก็ทำทำข้อมูลอัปเดตออกมาเพื่อให้ต้องเรียกว่าได้ว่าผู้ประสบปัญหาทางกายภาพหรือทางตาหรือแม้กระทั่งทางหูก็ตามได้รับรู้ข้อมูลพวกนี้แล้วก็วางแผนว่าจะทำการรับรักษากับอีลอนได้เมื่อไหร่นะครับแต่ปัจจุบันจริงๆเขาก็มีฟอร์มให้กรอกนะแต่ว่าฟอร์มเนี่ยจะเป็นในเฉพาะจะจะถูกจำกัดในประเทศอเมริกาเท่านั้นนะครับคือจะต้องมีที่อยู่ประเทศอเมริกาจะต้อง มีการตรวจสอบ Verify ได้นะครับในช่วงแรกนะครับแต่ในอนาคตก็อย่างเหมือนกับการเปิดตัวของรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาแล้วมั้งฮะมันก็กระจายไปทั่วโลกดังนั้นแล้วอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับยังถ้าเรายังมีลมหายใจเราอย่าเพิ่งหมดหวังเราต้องสู้ต่อไปอะฮะเอาจริงๆนะผมก็ขออนุญาตเล่าประสบการณ์ชีวิตนิดนึงแล้วกันผมอยากจะบอกว่าถ้าตอนที่ผมมาอเมริกาผมมาแค่กระเป๋าสองใบเองนะแล้วก็วุฒิวุฒิผมก็มีปัญหาก็คือผมมีวุฒิจากประเทศอินเดีย พอมันมาถึงเนี่ยเขาปัดตกโต๊ะเลยเขาปัดบอกว่าใช้ไม่ได้ คือผมก็ อึ้งเลยนะ เพราะมันมันก็เศร้าเลย แล้วเราก็รู้สึกว่า วุฒิที่เราเรียนมา สี่ ปี ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเป็นเศษกระดาษใบหนึ่งเลยอะกับ ประเทศนี้ ตอนนั้นคือในสมองมันก็มีความคิดที่ถกเถียงกันนะว่าจะถอยไหม แต่เราวางแผนไว้แล้วว่าเราจะเอาแฟนมาเรียนจบปโทที่นี่ เราวางแผนแล้วว่าเราจะเอาน้องชายเรามาเรียนจบปโทที่นี่ และถ้าเราถอย คนข้างหลังจะทำยังไง มันก็เป็น hope เล็กๆนะที่ว่าเฮ้ยเราต้องสู้ต่อไป นะครับ อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแล้วกัน เรียกได้ว่าก็ต้องกู้หนี้ยืมสิน คนนู้นคนนี้มาเพื่อมาจ่ายค่าเทอม แล้วก็จ่ายจ่ายจ่ายไปจนตัวเองเรียนจบปตรี คือมันไม่ได้น่าอายหรอก แต่มันเสียเวลา วันที่เพื่อนผมจบปโทแล้วอะผมยังเรียนปตรีอยู่เลยที่อเมริกา ด้วยความที่วุฒิมันมาจากประเทศอินเดีย ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาแบนวุฒิอินเดียหรืออะไรยังไงนะฮะ ขึ้นข่าวไปตรงนี้เลย ด้วยความที่ว่าวุฒิอินเดียเนี่ยมัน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  fraud กันเยอะ ดังนั้นเนี่ยพอมัน fraud fraud มันก็คือแบบเป็นวุฒิที่แบบเขาเรียกโดนปลอมแปลงกันเยอะ พอมาเรียนอเมริกาก็กลายเป็นว่าเขาเลยไม่ต้อนรับวุฒิอินเดีย บางบางรัฐบางเมืองนะฮะ คือวุฒิที่มันมาจากเมืองเมืองเนี้ยถ้ามึงเป็นวุฒิอินเดียแล้วก็ขึ้นว่า bachelor เนี่ยมันวุฒิสามปีเขาไม่ต้อนรับเขาบอกกลับบ้านไปซะ ก็หมดหวังเหมือนกับอาจจะเหมือนกับคนที่ดูอยู่ตรงเนี้ยคนที่ฟังอยู่ว่าเฮ้ยเราขยับแขนขยับขาไม่ได้ แต่วันใดวันหนึ่งอ่ะถ้าถ้าถ้าความหวังมันมาแค่เป็นความหวังตรงปลายถ้ำเป็นแสงริบหรี่ผมเชื่อว่าถ้าเรายังมีลมหายใจไปต่อวันพรุ่งนี้มันยังไงมันก็มันมันก็จะมีความหวังเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆ จนเราแบบ ไปถึงเป้าหมายได้นะครับ วันนั้นผมก็โดนญาติดูถูกโดนเพื่อนดูถูก มันมาถึงมันไม่สามารถเรียนปโทได้ไม่พอ เขาไม่ต้อนรับเราเรียนต่อให้เรามี TOEFL เรามี GMAT เราก็เรียนปโทไม่ได้ มันน่าอายมันมันน่าหมดหวังในในวันนั้นนะฮะ ผมก็เลยก็เอาวะมันมาถึงแล้วมันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเรียนปตรีไป กั้นกั้นใจเรียนไปเรียนทั้ง Community College ไปเรียนทั้ง University นะครับ จนจบปตรีมาเสียเวลามากเสียเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปี เพราะว่ามันต้องไปรวมสอบ TOEFL ด้วย ช่วงปีแรกมาผมก็ต้องปรับพื้นฐานทางภาษา แล้วก็ไปเรียนปตรีใหม่นะครับ จนพอเรียนจบปตรีปุ๊บก็ปโทเลยนะครับ ตอนที่จบปตรีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ก้ำกลืนฝืนใจในชีวิตมาก มันมันมันเรียนไปเหมือนกับมองไม่เห็นเลยว่าเราจะเข้าปโทได้หรือเปล่า เพราะ สี่ ปีนะ ร้อยยี่สิบ หน่วยกิตนะครับ มันบ้ามากเลย พอจบปตรีเสร็จปั๊บก็เข้าปโทเลย พอเข้าปโทคราวนี้มันก็ทุกอย่างมันก็ชิลละ จนได้ทุนเรียนปเอกนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ผมเป็นนักเรียนปเอกที่อเมริกาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทุนของมหาลัยเลยนะครับ ก็เป็น ผู้ช่วยสอนนะครับ อันนี้แหละฮะก็เป็นชีวิตของผมที่ที่ที่อยากจะแชร์ให้ฟังว่าคนเรามันจะต้องมีมี hope เนี่ยความหวังนะครับว่าพรุ่งนี้ยังมีวันที่ดีกว่า ถ้าเรายังไม่ประสบความสำเร็จหรือไม่ชนะหรือไม่อะไรก็ตามอย่าอย่าเพิ่งไป give up อย่าเพิ่งไปยอมแพ้กับมัน มันบางทีแล้วเราเราสู้ต่อไปบางทีมันฟลุกชนะได้ มันอย่างน้อยถ้าเราถ้าเรายังยืนหยัดสู้อยู่อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความที่เราไม่สามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปขอให้มีลมหายใจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวความหวังมันจะมาเองอย่างที่อีลอนสร้างขึ้นมาทุกวันนี้ ขอให้มีลมหายใจก่อนเดี๋ยวโอกาสมัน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 อาจจะมาเอง แต่ต้องลงมือนะต้องคือต้องลงมืออาจจะต้องถ้าถ้าไม่ได้พิการถ้าตั้งมาเป้าว่าจะไปทำอะไรก็ลงมือนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นแชร์ในมุมมองความเขาเรียกมุมมืดของชีวิตผมแล้วกันว่ากว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ ได้เป็นยังไง โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ประมาณนี้สำหรับคลิป อ่า Neuralink นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม แล้วก็นี่ครับผม ขอขอบคุณสมาชิกคนแรกนะครับผมที่มา มาสนับสนุนช่อง Blink Drive นะครับผมสำหรับใครที่สนับสนุนช่อง Blink Drive ก็เดี๋ยวจะขึ้นชื่อสมาชิกเอาไว้ตรงนี้ให้นะครับผมก็โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย